เอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปที่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็เราจะมาสร้างเป็นโซนทีวีนะครับผมกับแบบเตียงอควาเรียมนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยดีกว่าครับผมอย่างแรกเลยเตรียมพื้นที่กันนิดนึงแล้วกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงนั่นเองครับเอาสักประมาณหนาสามนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นมาแบบสูงๆเลยฟื้ประมาณนี้แล้วกันฮะกำแพงเนี่ยก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็ส่วนพื้นครับผมก็จะเป็นเทาเข้มนั่นเองจะได้แบบว่าต่างกันนิดนึงนะฮะเรียบร้อยครับผมเอาเป็นว่าสำหรับอย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะวางเป็นบันไดควาร์ตก่อนนะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็น iron trapdoor นั่นเองครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยผมก็จะเป็นแบบคอนกรีตสีดำเนี่ยวางไปแบบนี้เลยครับนี่เป็นจอใหญ่ๆเลยนะครับผมแปดบล็อกนั่นเองซึ่งมีเป็นจอทีวีแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นแบบว่าลำโพงด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นลำโพงที่แบบค่อนข้างหรูเลยนะครับอย่างแรกครับผมเราจะวางเป็น end rod นะครับหนึ่ง สองขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นหัว Wither เนี่ยวางกลับด้านแบบนี้นั่นเองครับเพราะถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยอ่ะมันจะเป็นแบบหน้าตา Wither เลยไงแต่ถ้าเป็นด้านหลังครับผมเราก็จะดูเป็นเหมือนแบบกล่องสีดำเฉยๆนะครับซึ่งค่อนข้างเหมือนลำโพงเหมือนกันนะอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับวางแท่งขึ้นมาสองครับผมแล้วก็มาด้านนี้ครับวางไปเลยจริงๆเนี่ยจะวางให้มันเอียงหน่อยก็ได้นะครับมันจะได้แบบดูมีมิติมากขึ้นเนาะอ่ะเล็งประมาณนี้ครับมันก็จะเอียงนิดนึงนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเว้นมาตรงนี้นะครับเราจะทุบตรงนี้ออกครับผมเป็นแบบว่าแปดบล็อกเหมือนกันครับแล้วก็ใส่เป็นอ่ะ cobblestone นั่นเองคุณผู้ชมถามว่าทำไมนะครับเพราะเราเนี่ยจะทำเป็นเหมือนแบบโซนของพรมนั่นเองนะครับนี่เอาปะการังมาวางใช่ไหมซึ่งมันก็จะเป็นแบบสีเทาพอดีนะครับและนี่ก็จะเป็นพรมของเรานั่นเองครับผมนี่ดูนุ่มฟูเลยใช่ปะแล้วก็มีทีวีมีพรมแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็นแบบที่นั่งนะครับอย่างแรกก็จะเป็น quartz slab ครับผมวางไปแบบนี้เลยแล้วก็บันไดนะครับวางล้อมรอบให้มันโค้งมาแบบนี้ครับผมฟืบเอาละเรียบร้อยนะครับเกือบจะเสร็จแล้วคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยจอมันยังไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเราจะเพิ่มรายการเข้าไปครับผมซึ่งมันก็จะเป็นแบบ YouTube กับ Netflix นะครับสำหรับอย่างแรกเลยนะครับผมเอาไปทงสีแดงก่อนละกันนะครับแล้วก็ใช้เป็นสีขาวเนี่ยใส่เข้าไปครับเลือกเป็นที่มันเป็นแบบว่าจุดแบบนี้ครับผมนี่ไม่ใช่จุดวงกลมอันนี้นะครับอ่ะเลือกอันนี้แทนนะแล้วก็กดมาครับผมอย่างต่อไปฮะใช้เป็นสีแดงนั่นเองเลือกเป็นแบบว่าแถบซ้ายนะครับไหนลองกดดูดิอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเหมือนมันจะมีเป็นแบบอ่านี่ไงแถบที่มันเยอะกว่านี้และเราเนี่ยก็จะได้แบนเนอร์เป็นแบบว่า YouTube นั่นเองนะครับกดมาเลยอ่ะอย่างต่อไปครับผมใช้เป็นแบนเนอร์สีดำนะครับแล้วก็เป็นสีแดงเนี่ยใส่เข้าไปก่อนเลยครับผมสำหรับ Netflix ใช่ไหมเราก็จะทำให้มันเป็นแบบแถบสีแดงเนี่ยด้านขวาก่อนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายต่อเนี่ยครับผมนี่แบบนี้เลยอย่างต่อไปฮะใส่สีดำนะครับผมแล้วก็ทำให้เป็นแบบมีการ fade สีอะไรเงี้ยอ่ากดมาเลยครับผมต่อไปสีแดงยังเหลือใช่ไหมครับเราก็จะเลือกเป็นลายนี้เลยครับผมนี่เป็นขีดเฉียงแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบตัว N แล้วก็ผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยใช้สีดำนั่นเองเลือกเป็นกรอบเลยฮะเรียบร้อยครับผมและนี่คือธง Netflix กับ YouTube นะครับเราก็จะแปะไว้แบบนี้เลยอ่าก็จะเป็นเหมือนแบบโซนดูทีวีของจริงแล้วนะครับโคตรหรูคุณผู้ชมดูดิแล้ว End rod มันเรืองแสงด้วยนะถ้าใครสนใจเนี่ยเอาไปสร้างในแบบห้องนั่งเล่นของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่าเตียงอควาเรียมนั่นเองนะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะขุดก่อนเลยนะครับฟืบอ่ะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ด้านบนเนี่ยขุดเพิ่มด้วยฮะขุดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะขุดเข้าไปข้างในเพิ่มนะครับผมให้มันเป็นแบบพื้นที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวดูดบล็อกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนใส่เป็นบล็อกนี้เข้าไปครับแล้วก็ตรงนี้เป็นดินใช่ไหมแล้วก็จะใส่เป็นทรายเข้าไปนั่นเองครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอุดกระจกไปเลยครับนี่เป็นหมาหกบล็อกใช่ไหมอารมณ์แบบคล้ายๆป่า creeper นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็ด้านในครับผมเราก็จะใส่น้ำเข้าไปนั่นเองอ่ะให้มาเต็มตรงระดับนี้เลยนะครับเออว่าคุณผู้ชมลืมอ่ะตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแบบตัวกำแพงด้วยนะครับให้เป็นแบบบล็อกไอเนี่ย coral block นะครับผมบล็อกปะการังปะใส่เข้าไปเลยซึ่งจริงๆเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นชมพูหรือม่วงก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าสีน้ำเงินเนี่ยสวยแล้วนะครับอย่างต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็น cave ใช่ไหมวางไปเลยครับให้มันสูงสักประมาณอ่ะสองบล็อกเนี่ยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบปะการังนิดนึงนะครับนี่ชมพูเหลืองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอควาเรียมของเราตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีแสงสว่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นบล็อกแสงอันนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมลืมฮะเราจะใส่ปลาเข้าไปนั่นเองเอาสักประมาณแบบ สี่ห้า ตัวก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันเยอะเกินนะแล้วก็อุดไปแบบนี้เลยครับอ่าโอเคอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเอานี้อุดมาเหมือนเดิมเลยครับผมและรูปร่างของอควาเรียมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับมีไฟตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ให้ส่องเนี่ยหกบล็อกนี้นะครับเอาล่ะมาอย่างต่อไปเนี่ยเราจะขุดตรงนี้เพิ่มเนี่ยครับผมแล้วก็ข้างใต้นี้ฮะใส่เป็นบล็อกแสงนั่นเองแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเราจะเล็งด้านล่างนี้ครับแล้วก็วางเป็นธงเนี่ยสีเทาไว้นะครับนี่สองอันเลยครับผมแล้วก็จะเป็นบันไดควาร์ตนะครับอุดไปแบบนี้ครับอ่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นหมอนใช่ไหมแล้วก็วางเตียงมาเลยครับผมเป็นเตียงสีดำนะครับหนึ่ง สองตรงนี้ครับเอาล่ะรอบๆเตียงเนี่ยเราก็จะเอาปะการังมาวางนะครับนี่มันก็จะเป็นเหมือนแบบมีความนุ่มฟูนะฮะโอ้โหน่านอนจัดอะคุณผู้ชมส่วนขอบเตียงตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็น spruce trapdoor ขึ้นมานะครับนี่สองอันนะแล้วก็เล็งตรงนี้ครับวางต่อมาแบบนี้เลยแล้วก็สองอันตรงนี้นะครับปิดไปครับผมเรียบร้อยฮะซึ่งสำหรับตรงด้านบนเนี่ยครับผมเดี๋ยววางเป็นรูปร่างแบบนี้แป๊บนึงนะครับก็คือแบบเราเนี่ยจะใส่ painting ไว้ตรงนี้นั่นเองครับผมอ๋อเป็นรูปนี้ก็ดีเหมือนกันนะดูเข้ากับอันนี้ดีครับผมแล้วก็ทุบทิ้งแบบนี้เลยแล้วข้างๆเนี่ยตรงนี้ใส่เป็นเทียนไขแล้วกันนะครับนี่เทียนไขสีขาวเนี่ยครับผมแล้วก็จุดไฟไปฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยเอาเป็นแบบว่ากระถางดอกไม้สักนิดนึงแล้วกันใส่ไปครับผมแล้วก็ไม้ไผ่ไหมเออไม้ไผ่แล้วกันนะครับน่ารักอ่ะยังไม่พอคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยมันยังดูโล่งนะครับขอใส่ต้นไม้สักหน่อยแล้วกันครับผมอย่างแรกก็จะเป็นกระถางข้างๆแบบนี้เลยแล้วก็ใช้เป็น dead bush ครับวางแล้วก็เป็นใบไม้เนี่ยครับผมนี่แบบนี้เลยฮะใบไม้เข้าไปครับผมและนี่คือเตียงอควาเรียมของเรานั่นเองนะครับกับโซนทีวีเนี่ยครับผมเปิดดู YouTube กับ Netflix อะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าวิธีที่จะทำให้เรือเนี่ยมันไปเร็วขึ้นนะครับอ่าโดยใช้น้ำแข็งกับน้ำนั่นเองครับผมมันจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูเลยดีกว่าครับถ้าเป็นแบบนี้มันน่าจะไม่สะดวกนะงั้นเดี๋ยวไปสร้างเป็นโลกเรียบดีกว่าโอเคครับผมมาอย่างแรกเนี่ยเราก็จะวางเป็นน้ำแข็งก่อนเลยนะครับก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยรูปร่างมันน่าจะเป็นแบบนี้นะวางเป็นแบบสี่บล็อกแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยครับผมอ่าซึ่งเราจะทำเป็นแบบยาวๆเลยแล้วกันครับเดี๋ยวลองเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันไม่ได้ผลเนี่ยเราจะได้แก้ทันเนี่ยครับผมแล้วก็อย่างต่อไปคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเราจะทุบออกสองอันนะครับแล้วก็วางน้ำให้มันไหลลงมาแบบนี้ครับผมอ่ะก็คือเราจะทำแบบนี้เนี่ยยาวๆเลยครับหนึ่ง สองใช่ไหมก็คือทุบไปให้หมดแหละเอาง่ายๆเลยส่วนตรงนี้เนี่ยอ่ะก็จะเป็นการวางน้ำนะครับโอเคมาด้านขวาเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เหลือด้านซ้ายครับผมขุดไปเลยเอาล่ะประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้ก็อุดไปนะครับถึงเวลาทดสอบแล้วคุณผู้ชมว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะทำให้เรือเร็วขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ let's go คุณผู้ชมเร็วบอกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหคุณผู้ชมเหมือนเป็นการ boost เลยครับโอ้โหโคตรไวอะอะไรวะเนี่ยเป็นความเร็วที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับเฮ้ยเจ้าวันนี้ไม่ได้การแล้วขอขุดเพิ่มก่อนเราจะได้ไปแบบรัวๆเลยครับผมและนี่คือเรือที่เร็วที่สุดในเกม Minecraft นะครับผมมาเราจะลองแบบดูดันในสาม สอง หนึ่งไปเลยครับเจ้านี้ฟืบอ่าเรือแบบโอ้โหสปีดโบ๊ทครับคุณผู้ชมโคตรไวครับไปเลยเจ้านี้ ไวมากคุณผู้ชมไวจริงคือระยะทางเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับแต่แบบเรือเราเนี่ยมันก็ไปไวมากๆเลยนะน้ำแข็งบอกไอ้น้ำข้างๆเนี่ยมันเป็นการแบบเพิ่ม speed ให้เราดูดิโอ้โหคุณผู้ชมโคตรไวครับฟืบ ไปดิขาไปดิขา ไวจัดคุณผู้ชมถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปเล่นดูได้เลยนะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมผมไปเจอคลิปมานะครับว่าแบบตอนที่เราอยู่ Ancient City เนี่ยถ้า Warden มันกำลังโผล่มาใช่ปะเราสามารถเอาบล็อกเนี่ยวางอุดมันได้นะครับให้มันโดนขังตายอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไป test กันดูดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเปลี่ยน shader ก่อนแล้วกันครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเลยครับ Ancient City อยู่ไหนวะเนี่ยหาก่อนอ่านี่ไงประมาณ สองพัน บล็อกนะครับวางไปเลยจะเจอหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วครับเอาไปตรงไหนเดียวคุณผู้ชมสักประมาณอ่าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเราจะวิ่งให้แบบ Warden เนี่ยมันโผล่มานะครับผมไหนดูซิแน่จริงก็มาดิครับ Warden ของเราโผล่มาดิโผล่มาดิเอาล่ะจากวันนี้ Warden กำลังโผล่มานะครับรีบอุดคุณผู้ชมอุดได้บอกว่าอุดไปอุดไปอุดไปเออให้มันโดนขังนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนจะได้จริงไหมเนี่ยเออว่ะดูดิคุณผู้ชม Warden มันโดนขังนะครับมันมันจะไม่ถึง damage กับตายนะครับผมแต่มันก็โดนขังได้อะก็คือถ้า Warden ตอนมันโผล่มาเนี่ยเรารีบอุดใช่ไหมมันก็จะโดนขังอยู่ในนี้ครับผมแต่ในคลิปที่ผมเจอมาเนี่ยคือมันจะโดน damage ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรออีกสักรอบปะเป็น peaceful ก่อนนะครับแล้วก็อ่ะเป็น normal นะครับผมถือว่า reset แล้วกันเอาล่ะลองใหม่นะครับ Warden มันจะโผล่ตรงไหนเฮ้ยนี่คุณผู้ชม Warden กำลังโผล่อีกรอบแล้วครับขังมันขังมันนะครับผมมันจะเจ็บหรือเปล่าขังมันไปดีเฮ้ยเฉอเฮ้ยนี่คุณผู้ชมเจ็บจริงด้วยว่ะเฮ้ยก็คือเราสามารถฆ่า Warden เนี่ยด้วยวิธีนี้ได้เลยเหรอโคตรโกงนะครับทำอะไรก็ไม่ได้นะครับผมโดนอัดอยู่ในเนี่ยน่าสงสารน้องเขาจังเลยว่าไงฮะจะตายหรือเปล่าคือเอาจริงเนี่ยถ้าปล่อยไว้ก็น่าจะตายนะแต่แบบคือ Warden มันเลือดเยอะไงมันก็อาจจะตายช้าหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นกลับขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าพรมเนี่ยมันสามารถมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับผมอาจจะวันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับใส่เนื้อหมูเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นพรมสีฟ้าแล้วกันเนี่ยมันก็จะเผาได้แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้เนี่ยนั่นก็คือเครื่องปั๊มพรมนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะทำง่ายแล้วก็ได้จริงด้วยนะครับก็คือถ้าเราปั๊มพรมได้เนี่ยก็แปลว่าเราสามารถปั๊มเชื้อเพลิงได้นั่นเองคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยนะครับเอาล่ะมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสร้างกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็จะวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สามครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอวางตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะวางเป็น observer นะครับผมให้มันหันมาด้านขวาเนี่ยอ่ะลูกศรมันจะชี้มาด้านนี้นะครับถือว่าถูกต้องนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น slime block ขึ้นมาสองอันนะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางบล็อกแป๊บหนึ่งนะครับเล็ง sticky piston เนี่ยให้มันหันหน้าเข้ามาด้านนี้นะครับผมก็คือแบบหันหน้าเข้าหา slime block นี่แหละนะครับตรงนี้ก็ทุบได้เลยครับผมเอาล่ะเกือบจะเสร็จแล้วนั่นก็คือการแปะลีเวอร์ตรงนี้นั่นเองครับซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยเราก็จะแปะพรมไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบเลยนะเอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันแล้วก็อย่างต่อไปครับผมโยกไปเลยครับเจ้านี้อ่ะโยกครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโยกครั้งสองแล้วครับจัดไปนี่คุณผู้ชมมันก็จะเป็นแบบเครื่องในการปั๊มพรมนั่นเองนะครับดูดิโอ้โหเด้งมาแบบนี้เลยนะครับไหนดูซิได้เท่าไหร่แล้วผมฟรึบนี้เก็บมาครับผมค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับหนึ่งวิก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อันเลยนะครับไวจะจัดครับผมดูดิคุณผู้ชมเยอะเกิน ซึ่งก็หมายความว่าเราก็จะมีแบบเชื้อเพลิงที่ไม่จำกัดแล้วครับไปเลยที่โกงจะจัดเลยนะครับผมเพียงแค่สร้างเครื่องปั๊มพรมอันนี้เนี่ยแล้วก็เราสามารถหยุดได้นะครับนี่หยุดไปใช่ไหมแล้วก็โยกต่อนะครับมันก็ทำงานต่อเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพรมกันดีกว่าเอาเป็นสีแบบว่าอ่าไปนึงนะทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับเราเป็นสีแดงบ้างดีกว่าอ่ะใส่เข้าไปนะครับผมไหนดูซิมันจะปั๊มได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมก็ปั๊มได้เหมือนเดิมเลยครับสีแดงมันก็จะเด้งมาแบบนี้เลยครับผมโอ้โหสุดจริงอะไรจริงว่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถวงจอนี้ไปสร้างเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็น map ตามหน้าปกนั่นเองครับนั่นก็คือเกาะที่มันเป็นภาพลวงตาเนี่ยครับผมอ่ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคมาจากนี้เนี่ยเข้ามาในโลกแล้วนะครับไหนดูซิเฮ้ยมันเป็นเกาะแบบนี้เลยนะครับผมเอาไว้อย่างแรกเลยเซตเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเอาสักประมาณอ่ะห้าพันนะครับผมเอาล่ะนี่ไงไปตอนเช้านะครับแล้วเราก็จะเพิ่มระยะการมองเห็นเนี่ยครับผมสักประมาณสิบหกแล้วกันเอาล่ะไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับนี่ไงคุณผู้ชมก็คือตามหน้าปกเลยนะครับไอ้เกาะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเดี๋ยวเปลี่ยน shader ก่อนแล้วกันเนาะมันเป็นแบบภาพลวงตาที่แบบเหมือนมันโค้งลงไปเรื่อยๆนะครับนี่แบบนี้เลยไหลลงมาแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็เหมือนแบบไม่มีจุดสิ้นสุดครับผมขอสำรวจซะหน่อยแล้วกันตรงนี้จะมีเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับอ่าบ้านค่อนข้างสวยเลยนะครับในบ้านมีอะไรหรือเปล่านี่ก็จะมีประมาณนี้ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเหรอไหนดูซิอ๋อคือแบบมันเป็นแบบ survival ใช่ไหมแต่มันก็เป็นภาพลวงตาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ Nether นะครับเฮ้ยประตู Nether ก็มีว่ะตรงนี้ก็จะเป็น portal ของ The End เหมือนกันนะครับเอาไว้เคลียร์มังกรด้วยเนาะซึ่งถ้าใครสนใจ map นี้นะครับผมอ่ะ map ภาพลวงตานี้ใช่ไหมลิงก์โหลดเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถโหลดมาเล่นได้เลยครับผมเอาล่ะก็ได้กันชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ